สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ เคารพ เมืองอยุธยา เป็นเมืองที่ทุกคนก็ทราบกันดีว่า เป็นเมืองเก่าของเรามาก่อน หรือ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นเมืองมรดกโลก แต่เมืองหนึ่ง ที่เราไม่รู้จักกัน ก็คือ แท้จริงแล้วอยุธยา คือเมืองมรดกบาป เหตุใด จึงเป็นเช่นนั้น คลิปนี้ เราจะนำท่านผู้อ่าน ไปรู้จักกับ เรื่องนี้ครับ อยุธยา ชื่อนี้สำหรับชาวไทยและ คนทั่วโลก ดังที่เกริ่นไปแล้วว่าอาจหมายถึงนครหลวงเก่าแก่ ที่เคยรุ่งเรืองดังไข่มุกแห่งตะวันออก เมืองแห่งศิลปะ วัดวาอารามและวิถีชีวิตที่สืบต่อกันมาหลายร้อยปี จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก เป็นเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิใจ ที่บอกเล่า ถึงความยิ่งใหญ่ของชนชาติไทย แต่ในความทรงจำของใครหลายคนเช่นกัน อยุธยาไม่ได้ส่องแสงเพียงด้านเดียว หากเป็นเมืองที่เปียกโชกไปด้วย น้ำตา เลือดและเสียง ร่ำไห้ มันคือเวทีของการแย่งชิง อำนาจ การกบฏและการเข่นฆ่า ที่โหดร้ายทารุณที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก เมือง ที่ไม่เพียงแต่ถูก เผาทำลายจากศัตรูภายนอก เท่านั้น หากยังถูกกัดกร่อนจากความแตกแยก ภายใน ที่ไม่เคยสิ้นสุด หนึ่งในหลักฐานที่ยังคงตั้งตระหง่าน อยู่ในปัจจุบันเหมือนบาดแผล ที่ไม่มีวันสมานได้ คือ วัดโคก วัดที่ซากปรักหักพัง และแนวกำแพงที่พังทลาย ยังคงเงียบงัน เล่าถึงความเจ็บปวดที่มนุษย์เคยก่อขึ้น ภายในวัดและบริเวณรอบๆ เคยมีการขุดพบวัตถุโบราณจำนวนมาก ทั้งซากเครื่องใช้กระดูกมนุษย์ และที่สำคัญคือท่อนไม้จันเก่า ไม้จันที่เชื่อกันว่าเคยเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจเกี่ยวพันกับพิธีราชาภิเษก หรือแม้กระทั่งพิธีสังหารหมู่ทางการเมือง ท่อนไม้จันเหล่านั้นมองเผินๆ ก็เพียงเศษซากเก่าแก่เป็นวัตถุโบราณ แต่มันคือประจักษ์พยานของกาลเวลา ของศรัทธา และความของความโหดร้ายทารุณที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพงดงามที่เรามองเห็นในปัจจุบันนี้ ในเรื่องราวต่อไปนี้ เราจะพาคุณไปสัมผัสบรรยากาศวัดโคก ท่อนไม้จันทร์และความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความหมายที่อาจทำให้คุณมองอยุธยาในมุมที่แตกต่างไปตลอดกาล ทุกครั้งที่ผมขับรถผ่านเมืองมรดกโลกกรุงศรีอยุธยา เมืองเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของแผ่นดิน สิ่งที่ติดค้างในใจผมเสมอมาคือเรื่องราวการประหารชีวิตเจ้านายชั้นสูงด้วยท่อนจันทร์ มันเป็นการลงโทษที่โหดร้ายเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ ท่อนไม้หนักอึ้งที่ฟาดหรือทุบลงมาแทนดาบ นั้นผมเคยอ่านเจอว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่ใช้เป็นลานประหารในอดีต แต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ วันหนึ่ง ขณะที่ผมขับรถผ่านถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเงียบเชียบ ยวดยานผ่านไปมาอย่างเบาบาง อันเป็นบรรยากาศธรรมดาของเมืองเก่าอยู่แล้ว พลันนั้นเอง สายตาของผมก็สะดุดกับเจดีย์ร้างข้างทาง ผมตัดสินใจแวะลงไปเดินสำรวจลึกเข้าไปหลังแนวพงหญ้า ผมเห็นบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างเงียบเชียบ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆก็พบชายชาวแขกคนหนึ่งวัยกลางคน เขามองผมอย่างพินิจพิเคราะห์คล้ายจะประเมินอะไรบางอย่างในตัวผม แต่ท่าทางของเขาก็เปิดเผย ไม่มีท่าทีหวาดระแวงหรือหวงแหนถิ่นที่อยู่ของเขาแต่อย่างใด มาจากไหนเลยครับ เขาถามน้ำเสียงเป็นมิตร ขอโทษนะครับ ผมบังเอิญผ่านมาเห็นเจดีย์ร้าง สนใจเลยแวะเข้ามาดูครับ เขาพยักหน้าก่อนจะพูดต่อว่า ที่นี่คือสถานที่ที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคน บรรพบุรุษของผมได้รับหน้าที่ดูแลรักษามันไว้ครับ เมื่อเห็นว่าผมสนใจจริงๆ เขาผายมือให้ผมเดินตามไปยังด้านหลังบ้าน ผมก้าวตามไปอย่างไม่ลังเล และแล้วสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็ทำให้ผมหยุดชะงัก สระน้ำขนาดใหญ่อยู่ในความเงียบสงัด รอบๆปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่เก่าแก่คือต้นมะขาม เขาพูดขึ้นว่า นี่แหละครับวัดโคก สถานที่ประหารเจ้านายด้วยท่อนจันทร์ ชายแขกพูดเสียงดัง หลังจากสำเร็จโทษแล้ว เพชฌฆาตจะโยนไม้ท่อนจันทร์ลงในสระนี้ ผมจ้องมองผืนน้ำสีเข้มอย่างขนลุก ทุกวันพระข้างแรม น้ำจะเดือดผุดผุดผุดกลายเป็นสีแดง เสียงร้องคร่ำครวญจะดังขึ้นจากใต้สระ จากใต้สระ จากนั้นน้ำจะดำสนิท ก่อนจะกลับสู่สภาพปกติของมัน ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว นี่เป็นข้อมูลที่ผมไม่เคยพบจากบันทึกใดๆมาก่อน เรื่องราวต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไร กรุณาติดตามในคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ